เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับนายสำรวยน้อยของเราซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมีคนมาเล่นด้วยก็คือผู้ติดตามเราก็คือน้องทีชาน้อยซึ่งเราขอมา
ใช่ subscriber ของเราเอง
เรา ใช่เป็นผู้โชคดีที่เราถูกใจมากเลย
ใช่ผู้โชคดีผู้โชคดี
ใครขอลูดี้กับลูอี้อ่ะทนรอไปก่อนนะอันนี้คือ วีเชลลี่แล้วก็ทีชาซึ่งเราจะไปเริ่มเล่นกันเลยอุ๊ยพี่ขอแคปหน้าจอก่อนพี่ขอแคปหน้าจอหน่อยนี่ ชืบ เราไปเริ่มเล่นกันเลย อุ๊ยบัก
Bye let's go
บาย let's go ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มาเร็ว let's go จะไปกับกระยับเก้าเป็ดไมโซ
อุ๊ย เย้ เดี๋ยวเราตัดภาพไปหน้าลิฟต์เลย ชืบ คือเราอ่ะเคยไม่ชอบ Dandy'world มาก่อน <laughs> แต่ก่อนคือแบบเราเคยมองว่ามันเป็นเกมเด็กนะแต่ว่าพอเปิดใจเล่นคือมันสนุกมาก
ผมกำลังเปิดช่องพี่อยู่ ในทีวี
อุ้ยดีใจจัง ชืบ ความเป็นเชลลี่อ่ะมันเร็ว
คามิน เฮ้ยคามินเข้ามาปั่นเครื่องนี้ได้ไหมอ่ะ
ปั่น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 เร็ว ชืบ อุ้ย
เออจิกดิ
สกิดิ้งอุ้ย
เดี๋ยวพาไปหาอีกเครื่องนึง
น้องนั่นมันฝาแฝดน้องนี่นา น้องไม่เข้าไปทักทายเหรอ
เฮ้ยคามินจะทักทายดีเหรอเขาสเตลน้อยนะ เขาเจออีกเครื่องนึงแล้วมันอยู่ตรงนี้
เอ๊ะเดี๋ยวเขาบัฟนี่ให้น้องปั่นให้น้องปั่นโอ้
ให้น้องปั่นเร็วให้น้อง
น้องอย่า
ให้น้องปั่นเดี๋ยวเขาบัฟเดี๋ยวเขาบัฟแล้วเอามาให้เขา
เอ้น้องไปปั่นเลยเดี๋ยวพี่บัฟให้เดี๋ยวพี่บัฟให้ นี่ทุกคนดูนี่นะ
แหลกวิ่งแหลก
ติ๊ง เนี่ยทีชาหน่อยบัฟให้เลย นั่นไงเจออีกเครื่องหนึ่งแล้วเจออีกสองเครื่องสุดท้ายทีชาหน่อยขอปั่นเลย อุ้ยวีขอบใจนะที่ล่อชิปโป้ให้ฉัน
เออแล้วน่ะ
อุ้ยมันไปหาน้องตีน
โอ้น้องลืมกันเฮ้ย
น้องโดนกัดเลย ตีนเขาจะบีบคอตีน ทีชาเสียเลือดตั้งแต่ชั้นแรกนี่ เดี๋ยวเขาจะเฝ้าน้องให้ พี่วิ่งเร็วขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวช่วยเขาด้วย
ช่วยไม่ได้อะช่วยไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยว stamina stamina ไป stamina
ถือ ถึงแดนที่จะด่างหอมแต่เอาของดีมาขายตั้งแต่ชั้นแรกอะ ซื้ออะโนบายนั่นมันแบนเนส
เฮ้ยใครมีตรงนี้มีเครื่อง
อุ้ยน้องไปเอาแบนเนตไปเอาแบนเนตพี่เจอแบนเนต ตามพี่มา ยัตต้านี่นะ
Come along down with me.
นั่นน่ะนั่นน่ะ
You're not alone. You are.
เดี๋ยวเราไปหาเครื่องเลยละกัน
นี่คามินเขาโดนกัดว่ะ
เออ วิน้องเอาแบนเนตไปแล้วอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วินั่นมันเครื่องนี่นะ เออ ของดีของฉัน
มันแหลกตลอดเวลามันทำให้เขาอันเนี้ย
อีไม่เห็นเป็นไรเลย แค่แหลก มั้ง
เฮ้ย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 แค่ดูไอคอสโม
เฮ้ยยาต้ามันเป็น บักคอสโมอ่ะ
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
เพื่อนพี่เกลียดเพื่อนพี่เกลียดคอสโมมาก
แบบ stamina เยอะของเขาอ่ะมันไม่ช่วยอะไรเขาเลยอ่ะ
เพื่อนพี่เกลียดคอสโมมาก อุ๊ย
เออมาถึงล่าง Twisted แล้ว
นี่ไง
นั่นแหละปั่นเลยปั่นเลย เขาไม่อยู่แล้ว ปั่นได้แค่เครื่องเดียวก็คือเครื่องเดียวโอ้ยนอนอนอ
ไปกัน
โดนเกลียนโดนเกลียน ให้
เนเนกเนเนเนกเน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  จีจี้นักขโมยของเอาปืนเล็งใส่คนอื่น เทป เฮ้ยน้องมาปั่นมาปั่นเร็วมาปั่นเร็ว พี่บังให้พี่บังให้ อู้เมื่อกี้ใครโดนบล็อกเทนไล่อ่ะ
ผมโดนบล็อกเก็ตด้วย
อ๋อ นี่น้องดีมากเลยอ่ะพี่ได้วิ่งแบบ4x100เลย น้องมาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว
stamina หมดแล้ว
อู้ คลิป
ทำไมเขารู้สึกว่า วีอ่ะมัน stamina 3ดาวแต่ว่า
ก็มันวิ่งแค่ 2 ดาว
แม่
วิ่ง
ค่าวิ่งมัน2ดาวเหมือน stamina มันเท่าเชลลี่อ่ะเหมือนค่ามันวิ่งอ่ะเขาโคตรจะแบบว่า
เอ วิยัตตาเดินมาอย่างสง่างาม
เมื่อมันอันตรายเดี๋ยวน้องเสียชีวิต
เสียชีวิตเลยเหรอ เขาว่าไม่ถึงขนาดนั้นนะ อุ๊ยวิ่งแล้วแบบ4x100นั่นไงอีกเจออีกเครื่องหนึ่งแล้ว
เออก็ใช่แล้วก็มันมีอีก skill หนึ่งอ่ะเป็น passive ก็คือถ้ามีคนใด
ปั่นเครื่องเสร็จแล้วมันจะวิ่งเร็วขึ้น
ถ้ามีเครื่องอะปั่นเครื่องเสร็จอะมันจะวิ่งเร็วแค่ก็ตัวเราปั่นเสร็จ
เฮ้ยเจออีก2 เครื่อง
เออน้องไม่ไปปั่นเหรอ อีกเครื่องนึงมาเดี๋ยวพี่พาไป
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่สแกนหาก่อนพี่เป็นหุ่นยนต์เบิร์ดฉากฉากบู
ฉันเจออีก2ปั่นอีก 2เครื่องสุดท้ายนะ
เบิร์ดฉากฉากบูฉากกระดิ่ง
เมื่อฉันโดนยัตตาไล่ตาม รีบไปสิไอยัตตาผู้สง่างาม
คามินระวัง4x100ของคามินด้วยอากาศโดนยัดตากระซวกดาบก็ได้
แหวนแหวนแหวนแหว นแหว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 
ไป
น ได้บัน คอสโม
เฮ้ยคอสโมกับป๊อปปี้ลานะแน่นะแน่
อุ้ย นี่น้องน้องมีตัวอะไรที่เกลียดไหมของพี่อะเกลียดสองตัวนี้ที่สุดร่างทวินเต็ด แต่ป๊อปเปียพี่เกลียดทั้ง
เฮ้ยใครก็ได้ buff ให้เขาหน่อยเชลลี่ buff ให้ฉันที
ฉันบัฟให้น้องไปแล้ว
อ้าวเบรอ เอออันนี้ถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ถ่ายอยู่
โอเค โอเคโอเคมันมาเจอเขาสองตัวแล้วชิบเป่งแล้ว เอ้ยไม่ได้เจอเขาสองตัวดีกว่า น้องน้องเธอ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 
ใช่น้องต้องอยากได้เชอรี่แน่ๆเลยเขียนชื่อมาขนาดนี้ดูไม่ออกได้ไง
ว่าน้องตั้งชื่อว่าเชลลี่ตั้งชื่อเฮ้ย ปีนสกดีผมจะได้สเปา
อุ๊ยสเปา
สเปาเหมือนเพื่อนพี่บางคนเลย
ใช่อ่ะเพื่อนพี่คนนึงอะอยากได้สเปามากเลยอ่ะ
อีกคนนึงอ่ะ ใช่ แล้ว61
อยากได้เชอรี่มานานแล้วในที่สุดก็ได้ My name is Chippo <laughs> ชิปโปมาได้ไง เลือดเต็ม เลือดคูดาว เย้
โหเรียกได้ว่าทุกตัวมี skill กันหมด
ใช่ ไม่ใช่ skill แบบต้องไม่ใช่ ยังดีนะที่มันไม่ใช่ skill แบบกด ถ้าเป็น skill แบบกดคือมันจะลด cooldown ให้แต่ถ้าไม่ใช่อ่ะ
ทิชาแม่บ้านระดับ5 ดาว
ใช่ ถูพื้นแค่ไม่กี่วิก็เสร็จละ
เดี๋ยวเขาไปปั่นเครื่องตรงนั้นเอง เหรอเขาว่ามันก็ไม่ช้านะด่านนี้ก็
ความ
easy นะ แต่ไม่เป็นไรพี่ก็วิ่งช้าอยู่แหละพี่ใช้ตัวนี้พี่ไม่ค่อยถนัด
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยอย่าแล้วเว้ย
สงสัยเป็นเพราะว่าอันนั้นนี่แหละ
โอ้ เห็นเขาเฉยเออเออเออ
รอดได้ใช่ไหม
ชีตูตูตูชีตูตู
ตุติ อุ้ยตินมาปั่นเครื่องตรงนี้หน่อย เดี๋ยวเขาจะได้บัฟให้
โอเคโอเคแป๊บแป๊บ เอาคามินเขาปั่นแกเสร็จแล้วจะบัฟให้ทำไม
ไม่เป็นไรเลยมันบัฟได้แค่10
เออช่าง
วิ แดดดี้จะขายของดีหรือของตุยตุย อือหือ
เฮ้ย นำนำนำ
อุ้ยสกิดิ้งของดี ของดีของฉัน
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้
Oh my god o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 h my
my god เฮ้ยน้องเดี๋ยวเพิ่งตายในชั้นนี้นะ
อู้ Pebball
น้องต้องระวังตัวให้สุดขีดเลยนะน้อง
เอ๊ะน้องเป็นเหมือนพี่ไหมแบบ
ไม่เข้าใจไหมเข้าใจพี่ไหม ผมไปเอา research ก่อนเฮ้ยน้องน้อง
เอ้ยน้อง
น้องน้องไป encounter มันไหม
พี่โคแอบ เอ๊ะน้องพยายามแอบด้วยนะ พอดีว่าพี่อะยังพอแบบ
ใช้สโมก แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเพชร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 มาเอาอย่างนี้ก็โดนกูสิครับโอ้ยตายแน่ตาย
อุ้ย
กุ้งโป
แน่
กุ้งโปเห็นฉัน
อุ้ยน้องเป็นแบบพี่ไหมอัปเดตมาใหม่ๆอ่ะเจอ Pebball บ่อยมากอ่ะ
ผมยังไม่รู้ว่าต้องให้ทวิตเตอร์ตัวนั้นเห็นถึงจะได้ research แล้วตอนนั้นผมเล่นกับเพื่อนแล้วเจอ Pebball ติดกันสี่ชั้น แล้วผมก็ไม่ได้ให้ Pebball เห็นเลย
จริงเดี๋ยวน้อง เฮ้ยแสดงว่าน้องโชคดีกว่าเรานะเนี่ย
จริงผมสาบานต่อ
เมื่อฉันโดน Pebball ไล่ตาม
แต่อันนั้นเป็น ID เก่า ตอนนี้ ID ใหม่ ID เก่าโดนแบน
โดนแบนสาเหตุเพราะอะไรอ่ะ
เรือ
หนียังไงก่อน
โหน้อง พี่ว่าต้องเป็นเพเบิลไม่ก็ลูอี้อ่ะถึงจะล่อมันได้อะ
มันเห็นพี่อ่ะ
เฮ้ยมันมาหาพี่
มันต้องเป็นลูอี้ถึงจะรอด Pebball ได้แบบมีสติภาพ
แต่เพเบิลก็รอดนะแต่เพเบิลต้องวิ่งอ่ะเพเบิลต้องวิ่ง
โบจะเดินเข้าไปในห้องพี่แล้ว
ขอบคุณนะน้องที่รอให้พี่
โอ๊ยเมื่อไหร่พี่จะได้ปั่นเครื่องตรงกลางทีหัวร้อนเพราะทีมโปแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเขาล่อให้เดี๋ยวเขาบัฟให้เดี๋ยวเขาบัฟให้ อุ๊ยเหลือ
เดี๋ยวเออว่ะ
การใช้ bandage อะ
เดี๋ยวข้างล่างเขามีแบนเนตของอันไม่ใช่เหรอ
น้อง น้องต้องรับวิชากับเพื่อนพี่นะการใช้ bandage หรือ med kit ต้องรอบคอบดูก่อน เดี๋ยวถ้าพี่อยากใช้ bandage อะแล้วอันนั้นมันจะอันนั้นเกินมันจะดูเสียบักบล็อกเทนแกมันยังเกย วิเจอแล้วเครื่องแรก ปั่นเลย
โหตรงนี้เครื่องอันตราย ปั่นไปเลย
น้องมาทางที่พี่ไปมาก็ได้นะเพราะมันมีเครื่องอยู่ วิ
ไป
ดูนี่สิชืบ นี่วิ่งแบบ speed คูณ100น้องทำเพื่ออะไรเออเมื่อกี้ นางคางคกกับลูอี้
ลูกโป่งเน่า
ตีน
อ่ะฮะเรียบร้อยโดนกัด เฮ้ยเขาขอโทษเมื่อกี้เขาแลก เฮ้ยเดี๋ยวเขาขอปั่นเครื่องนี้เขาปั่นเครื่องนี้
เอาติไม่ไปหาเครื่องตรงกลางเหรอ
ไม่ไหวอ่ะเขาไม่ไหวเขาขอใช้เบเดรอบครอบรอบนี้ ไปเลยลุยกันสองคนเลยนะโชคดี
พี่จะมวด
เมื่อกี้เขาแหลก
อีกสองข้อสุดท้ายน้องไปปั่นเลยนะ เดี๋ยวพี่จะปั่นตรงนี้ อุ้ยอุ้ยนางป๊อปปี้นางป๊อปปี้อ้าย
ป๊อปปี้กาแล็กซี่
นางป๊อปปี้โอ้สีกระจาย
เกินไป
โอ้น้องทูเดล
ไม่กอด
เดี๋ยวพี่ช่วยปั่นอยู่นะพี่ช่วยปั่นอยู่
ทูโดกับป๊อปปี้ พยายามส่งเรดาร์มาตลอดเวลานะติน ส่งเรดาร์มา ขึ้นแบบเร็วมากเร็วมากว้าย วิตูตุ้งตุ้งตุ้ง เฮ้ยน้องเป็นคนนำโชคมากเลยอ่ะ เนี่ยเรามาถึงชั้นที่12โดยอย่างปลอดภัยอ่ะใช่ไหมติน เออ แบต ใช่ไหมตินเรามาถึงชั้นที่12อย่างปลอดภัย13เราต้องผ่าน่แน่ๆน้องอ่ะนำโชคมาก
ใช
น้องต้องพาเราไปถึงชั้นที่20แน่ๆ
โคตรตึงเลยค่ะมิน
คนยัตตานี่สกิลเชลลี่คือแบบ cooldown เร็วมาก
ยาปากกา
วิเจอแล้วเครื่องแรก จืบ
หน้าเขาหมดอ่ะเขาจะช่วยน้องยังไงดีอ่ะ
ไม่นะมีคนตาย น้องตายอ่ะ ดูว่าติน ตินมีคนตาย
เอาใครตุย
น้อง
เฮ้ยเอา ไม่น่าเลย
ตีเราเป็นวิญญาณทีชามาคอยบอกเรา ตอนนี้น้องทีชาของเราก็
ช้าถ้าคาบินไปปั่นเครื่องใกล้ๆอ่ะคาบินไม่
อะไรอ่ะ คลิปที่1เราเจอ Pebball 2ทีอ่ะ เรายังรอดมาได้อ่ะ
เออใช่เจอ Pebball สองครั้งติดอ่ะ
คลิปที่4กับคลิปจีจี้อ่ะ คือแบบเราไม่ได้เจออะไรเลย ไม่ได้เจอเหมียน
มันเห็นว่าไหม
คุณทีชาทำไม เฮ้ย น้องอ่ะกลายเป็น Twisted ไปแล้วอ่ะ
น้องอาฆาตแค้นเรา
น้องไม่ได้อาฆาต น้องอ่ะแค่โดนครอบงำ
โอ้ย โดนคอสโมซุ่มหลังแล้วทำไมเขาไม่โดนกัดเพราะตัวอื่นแต่เขามาโดนกัดเพราะเพชร เขามาโดนกัด
คอสโม
อ้าเฮ้ย stamina กูหมด stamina กูหมด stamina กูหมด
ใช้แบนเนี่ย ว้ายว้ายนางคอสโม นางคอสโดนบักทิชาอะไร โดนบักลูอี้ไล่อุ้ยเจอสองเครื่องสุดท้ายแล้ว อีกสองเครื่องสุดท้ายก็หยุดได้ลีฟ
โอ้หลันนะ
พอมันโดนตัวอะไรไล่บ่อยจัง วิพอน้องตายปุ๊บอะเราอะแทบจะไม่ผ่านเลย
อุ้ย
เรากำลังจะตายตั้งแต่ชั้นนี้ เอ๊ะตินอย่าเพิ่งปั่นเครื่องสุดท้ายตรงหน้าลิฟต์นะ
เออเขารู้แล้วเขารู้แล้วเขารู้แล้ว
<gasps> เราผ่านชั้นนรกไปได้ เดินที่เบเน็ตเบเน็ตเบเน็ต อย่าได้รันเถอะ
ซื้อเถอะเขาไม่อยากเจอแดนดี้อีกรอบ
เราอาจจะตายแบบที่14ก็ได้ ตอนนี้พวกเราจนมาก
ผู้โชคดีของเรา
ตายคนแรกแล้วพวกเราก็
ก็คือ แล้ว
พอน้องตายปุ๊บอะเราเลือดเหลือหนึ่งอย่างรวดเร็ว สงสัยเป็นเพราะน้องอะอาจจะเป็นคนนำโชคให้เรา คอสโมอีกแล้ว ตีนระวังชิปโปด้วยนะชิปโปมันไปหา เปียงเข้าก่อน
ไปตามโตมา
เลือดไม่โผล่มาเลยอ่ะพวกเรายังเอาตัวรอดมาได้ เฮ้ย
ใช่อ่ะ
ชั้นสูงสุดอะจำชั้นสูงสุดของเราตอนที่เราถ่ายคลิปคือชั้นที่16อันนี้ซึ่งถึงชั้นที่15เราจะตายก่อนไหม ทุกคนเรารอดมาแบบฉิวเฉียดมากถึงด่านที่15ยาวกว่าคลิปอื่นเลย ชั้นที่15เราก็ยังผ่านไปได้อย่างรวดเร็ว เชลลี่มีความสุข หน้าตาเชลลี่ดูหื่นกามมากเลย นี่
เหรอ
เชลลี่ยิ้มแบบเสยะยิ้มอย่างน่ากลัว เงยคอขึ้นจนคอเชลลี่จะขาดแล้ว เชลลี่ไม่มีคอ วีก็ไม่มีคอทีชาก็ไม่มีคอเกือบทุกตัวแทบไม่มีคอ ยาต้าจะหนักหัวก็ได้น้องคิดว่ามันหนักหัวไหมยาต้า เบเน่เบเน่เบเน่โอ้ นี่จัดมาเลยเราเล่นถึงด่านที่16แล้ว อุ้ยดี เดียงเดียงเนียงเนี่ย
เอาสนเท่าคงอู้ว้า
ชั้นนี้คือชั้นที่พี่อุ๋งเจอด่านเชอรี่ ใครยังจำคลิปพี่อุ๋งได้อยู่ก็ดีหน่อยนะกับพี่คิวแล้วก็คิน ลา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  โอ้ว้าลูอี้ลูอี้ลูอี้อย่าทำกันแบบนี้สิอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ปิง รู้สึกเหมือนตัวเรากลายเป็นคนบ้าไปแล้ว หรือเรากลายเป็นคนบ้าไปนานแล้ว อุ๊ย เตรียมตัวบัฟ
เอาคามินจะบัฟทำไม
เก็บ mastery จริง
โอ้ยลูอี้ get out get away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 
หุยเผลอไปเก็บขวดโรเจอร์ ยังดีนะตรงนั้นมีมุมแอบอยู่จุ๊บ ว้าว
เขาแตกเขาแหลกคามินเขาตายเบร
เพราะเราได้กลายเป็นศพไปแล้ว เพราะเราจะตาย
คามินมาอยู่ข้างหลังคามินอะเครื่องสุดท้ายอะคามินคามิน
นั่นไง เหลือแค่เราคนเดียวไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนกันเหลือตัวคนเดียวปกติเป็นเพื่อนเราที่เหลือตัวคนเดียวกับ น้องๆอาจจะ วิ เชลลี่จะเล่นถึงด่านที่ 17
คามินโชคดี ไป นี่เป็นแค่ครั้งแรก
ถ้าเชลลี่มันบัฟให้ตัวของตัวเองได้จะเป็นตัวละครที่โคตรดี
น้องอยู่ไหมเนี่ยน้องน้อง
น้องอยู่แน่ๆ
อยู่
โอเค
เฮ้ยน้อง
เขาไม่เห็นน้องพูดนาน
กำลังดูซีรีส์โคกับ Pebball อุ้ยด่านนี้มีแอสโต โอ้โหเจอกัน5 ตัว
อดได้รี
เจอกัน5ตัว ทีแกน
ผมอดได้ research เลย
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร
โอ้ Pebball
เฮ้ย แอสโตกับ Pebball
จะร้อง
ตายตายคามินตายตาย
พี่ไม่ไหวแน่ๆ
เขาก็เคยเจอเหมือนกัน
ร้องไห้ได้ research ทั้งสองตัว
เขาเคยเห็นอยู่คามินเขาเคยเห็นอยู่วิธีการ loop Pebball แบบ easy อ่ะ Pebball ไล่กัดเราไม่ได้ตรงเนี้ยแหละที่เราสามารถ loop Pebball ได้
ต้องรีบปั่น วิสุ่มได้ปั่นใบขึ้น
เพเบิลบอก Pebball บอกแกอยู่ไหนแกอยู่ไหน
ใช่
เจอตู่โตในชั้นแอสโต แล้วก็เจอ
สืบเลย
Pebball ด้วย
Pebball เฮ้ย Pebball นะมันชื่อช่องเขา Pebball มันต้องใส่หมวก ใส่หมวกเครื่องบิน
คามิน Pebball เขาเป็นคนตั้งเองนะ
ใช่ แต่เขาว่าเป็นหนึ่งในคนที่ตั้งนะ มันมีคนตั้งชื่อ
<coughs> มีส่วนอะไร
Pebball ก่อนตินด้วยซ้ำอะ
ไม่ใช่
มันตามนานอ่ะเอสตัว
สี่
มันตายแน่ๆตายแน่ๆมันทำให้วิ่งช้าลงอ่ะหรือไม่ก็ทำให้ stamina ช้าลง
หลุดแล้วก็เห็นต่อเก่งมาก
stamina หมดฉัน stamina หมด
แตกแตกตายตายตาย
เดินเดินหนีได้อยู่เดินหนีได้อยู่
อู้อู้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
แตก โอ้โหต่อหน้าเขาเลย
เดี๋ยวเราไปตัดภาพหน้าลิฟต์เลยเราก็จบไปแล้วนะกับเชลลี่ทีชาแล้วก็วีซึ่งมันก็นะอยู่ถึงด่านที่17เลยซึ่งเรามีน้องคนนี้อ่ะซึ่งน้องอ่ะอยากได้สเปากับเชลลี่มั้ง แล้วก็จบไปแล้วอ่ะคือจบเป็นแบบจบแบบ happy ending มีน้องมาเล่นด้วยส่วนใครอยากเล่นเหมือนน้องคนนี้ก็
ถ้าเรา
นะเดี๋ยว
แต่เขา ถ้าใครอยากไม่เล่นกับเราแบบน้องคนนี้ก็จอยตามกลุ่ม Discord เรามาได้นะเรารับแค่8คนกันเท่านั้นนะน้องเป็นผู้โชคดีคนแรกเลย
เฮ้อไม่ใช่เข้ามากี่คนก็ได้ แต่อย่าเข้าอันแรกนะ
ใช่เหรอ
อยากคือเข้ามากี่คนก็ได้แล้วแต่ว่าใครจะเข้ามาคุยด้วยอ่ะ
เอ๋
หรือใครว่างอ่ะ แต่น้องอ่ะเป็นผู้โชคดีคนแรกอ่ะได้ add เราเลยนะน้องอ่ะคือคนแรกที่ได้ add เรา อย่าเข้ามาในกลุ่ม Discord มากเกินไปนะเพราะว่าเรามีช่อง
ใช่
add ไม่พอมัน add ได้แค่ 1,000 คนซึ่งเราก็ add ไปหลายคนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมัน200คนไม่ใช่เหรอ
<laughs> มันปรับเป็น 1,000 คนแล้ว
อ๋อโอเค
ส่วนลิงก์ Discord อยู่ใต้ล่างคอมเมนต์เดี๋ยวเราจะส่งไปเหมือนเดิมเหมือนคลิปจีจี้แล้วก็คลิปสอนอันนั้นนะ ส่วนใครอยากให้เล่นดูดี้กับลูอี้อ่ะรอไปก่อนเดี๋ยวเราจะมีน้องคนนี้มาเล่นอีกทีหนึ่ง <laughs> ส่วน
ไป
น้องมีอะไรจะพูดก่อนไปไหม
ไม่มีค่ะ
โอเค ทีมพวกเราแปลงร่างเป็น Pebball bye bye เหมือนเดิม
เค แล้วก็เบิร์ดฉักฉักบุ้มฉักกระดิ่งดิ้งฉัก เบิร์ดฉักฉักบุ้มฉักกระดิ่งดิ้งฉัก
จริง นี่จ้ะจิ้วแต่จริงจริงเด็กจริง
วิ่งบ๊ายบา ย
bye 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 bye
โอเคคนนี้
อุ้ยอุ้ยน้องมีโคด้วยอู้ตุ๊ตุ๊ตุ๊
บ๊ายบาย
bye bye